รงใจ
เบาๆแบบนี้โดนใจหลายๆคนแล้วครับโดนใจหลายๆคนแล้วนะครับวันนี้เราได้รับความสนุกความมันแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนนั้นได้ทั้งรอยยิ้มได้ทั้งความสุขภายใต้คอนเซ็ปต์ของเราก็คือไทยรัฐคือความรักความผูกพันรวมใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
กันเป็นหนึ่งเดียว มีคำถามถามสองคนนี้สั้นๆเดียวครับว่า
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ทั้งสองท่านจะมีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวได้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดยาก
เอาสั้นๆเลย
สั้นๆเริ่มจากหนุ่มหล่อก่อนครับเชิญครับคุณอ๊อฟครับ
คือการสื่อสารครับ
ว้า
สื่อสารแค่นี้เลย
ใช่แล้วการสื่อสารสั้นที่สุดแล้วเพราะว่า
ค่ะ
แน่นอนครับไทยรัฐนะครับเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ใช่ไหมเป็นต้นแบบของการสื่อสารของประเทศไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ต้องเข้าใจกันก่อนด้วยการสื่อสารนะ
อ๋อการติดต่อสื่อสารทำให้คนเราเข้าใจกันได้
ใช่
ถูกต้องครับแล้วนอกจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วอีกไม่นานเราจะสามารถสื่อสารกันได้มากขึ้นผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ช่องทางไทยรัฐอื่นๆไทยรัฐออนไลน์ด้วยนั่นคือคำตอบจากหนุ่มหล่อของเรามาดูสาวเซ็กซี่กันบ้างเชิญครับผม
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ สาวสวย
ค่ะสำหรับการเป็นรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของหญิงลีก็คือการเป็นผู้ให้นะคะให้อะไรที่เราให้ได้อย่างเช่นให้รอยยิ้มนะคะก็เหมือนการให้มิตรภาพใช่ไหมคะเราเจอกันให้รอยยิ้มกันแล้ว
หญิงลีครับ ครับ
การรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็จะรวมจากกลุ่มเล็กๆกลายเป็นกลุ่มใหญ่นะคะตรงนี้เราก็สามารถทำได้เพราะว่าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงในการเป็นผู้ให้ให้รอยยิ้มให้หัวใจจากค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ครับ
คำตอบนี้ได้ใจมากได้เสียงปรบมือมากๆเลย
โดยเฉพาะเราผู้ใหญ่ใจดีฝั่งนี้นะครับวันนี้เต้นกันเต็มที่นะครับแล้วก็กลับไปหายานวดยาทาอะไรด้วยเพราะว่าเป็นห่วงเดี๋ยวต้องแบบเข้าโรงเรียนอะไรแบบนี้
ค่ะ เริ่มขยับแข้งขยับขา
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าวัยรุ่นเดี๋ยวพอเต้นมากเดี๋ยวจะเส้นพลิกเป็นห่วงครับด้วยความเป็นห่วงจริงๆครับด้วยความเคารพ
ค่ะ ด้วยความปรารถนาดี
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังกันแล้วว่าแนวคิดในการที่จะทำให้ทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี้เราสามารถทำได้อย่างไรบ้างการสื่อสารก็ได้การที่เราจะมารวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆเริ่มจากพลังเล็กๆจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะติดตามผลงานของทั้งสองคนครับติดตามได้ทางไหนบ้างเริ่มจากหญิงลีก่อนบ้าง
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับของหญิงลีนะคะงานที่หญิงลีมีคอนเสิร์ตทั่วไปก็ติดตามได้ทาง Facebook ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทางช่องแฟนทีวีนะคะแกรมมี่โกลด์ตรงนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกท่านนะคะที่ให้ความเมตตาใครอยากติดตามหญิงลีแบบชุดคอนเซ็ปต์แบบเซ็กซี่จริงๆ
จัดเต็มแบบจัดเต็ม
ต้องดูหน้าเวทีค่ะ
ค่ะ
หน้าเวทีใช่ไหม
หน้าเวทีนะ
ตรงนี้ยังเกรงใจอยู่นะคะเบาๆเบาๆ
นี่ย้ำแล้วว่าจัดเบา
อันนี้ก็เซ็กซี่มากแล้วจริง
<laughs> ค่ะ
ๆครับผมคุณอ๊อฟล่ะครับ
ครับ ผมก็เช่นกันครับผมแตกต่างนิดนึงใครที่อยากใกล้ชิดอ๊อฟเจอกันหลังเวทีครับ
ๆค่ะ ไปค่ะ
เข้าคิวเลยนะฮะ
เฮ้ย คุณบอกฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้แหละครับ
อีกฝั่งอ่ะอีกฝั่ง
เอาละครับ
ก็ติดตามผลงานได้แล้วกันนะครับผมที่ผมมี
ค่ะ
Instagram Facebook Twitter ชื่ออ๊อฟ
ค่ะ
ศุภณัฐเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ในเว็บไซต์
อังกฤษ
iamoffclub.com
ค่ะ
ครับผมก็ ล่าสุดนะฮะจะมีผลงานเรียกว่าหนังบันทึกกรรมนะฮะเป็น
อ๋อ
ครับ
หนังสั้นบันทึกกรรม
หนังสั้น
วันเสาร์ที่ 6 นี้ก็คือวันเสาร์เนาะ
6 กรกฎาคมนี้ช่อง 3ใช่ไหมคะค่ะ
6 กรกฎาคมนี้ช่อง 3ครับช่วงประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง
ชื่อตอนอะไรคะ
ชื่อตอนหัวใจถ่ายภาพ
หัวใจถ่ายภาพ
ติดตามกันได้นะครับผมนี่คือผลงานของอีก2เลือดศิลปินคนรุ่นใหม่ที่สร้างทั้งความสุขความสนุกและก็มอบความอบอุ่นให้กับทุกท่านด้วยนะครับในช่วงนี้ครับเรียนเชิญคุณไพโรจน์
ติดตามด้วยแล้วกันครับ
โล่สุนทรกรรมการมูลนิธิไทยรัฐขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับตัวแทนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญท่านคณะกรรมการท่านอื่นนะครับเรียนเชิญคุณวิเชียร
ค่ะ
โภชนุกูลอีกหนึ่งรอบนะครับผมในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ
เลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐนะครับมอบของที่ให้กับคุณหญิงลีครับคุณหญิงลีศรีจุมพลและอีกหนึ่งท่านคือคุณอ๊อฟ ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจครับ ขอบพระคุณคุณวิเชนด้วยนะครับและขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองศิลปินครับคุณอ๊อฟ ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจและคุณหญิงลีศรีจุมพลครับจากแกรมมี่โกลด์ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ผ่านไปแล้วสำหรับศิลปินลูกทุ่งจากแกรมมี่โกลด์
ทุกๆครั้งที่ต้องขึ้นมาพูดคุยสัมภาษณ์กับดารานักแสดง
ค่ะ